วันนี้ผมจะ เอาพวก Tamiya นะครับ มา ให้ให้ชมนะครับเผื่อเผื่อใครสนใจนะครับ Tamiya นี่นะครับ ส่วนมากของแบบเนี้ยผมไม่ค่อยเอาไปตั้งที่แผงนะครับ อันนี้ ผมขายเฉพาะคนสนใจนะครับ นี่ครับ งาน Tamiya นี่มีคันนี้ เดี๋ยวผม พวกนี้นี่ผมตอนได้มาผมยังไม่ไม่ไม่เคยลองเล่นนะครับ แต่สภาพใหม่กิ๊บเลยครับ นี่ นี่นะครับ ส่วนอันนี้เป็น บอดี้นะครับ สภาพใหม่มาก นี่ครับ เฮ้ย ล้อนี้ใหม่เลย นี่ครับ อันนี้เป็นล้อยางนะครับ นี่ อันนี้โรลเลอร์ นะครับ มีคู่มือมานะครับ อันนี้ อยู่ในถุงเลย ตรงนี้จะเป็นเซตล้อนะครับ เซตล้อกันชน สนใจก็ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้นะครับ จริงๆยังมีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมแต่ผมต้องบางอันนี้มันอยู่ในรังครับ ผมต้องหาครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ หรือสะสมของเล่นแนวไหนก็ได้ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในเพจ แล้วก็ เพจป๊อบอูของเล่นนะครับ แล้วส่งรูป มา ในแชท เดี๋ยวผมจะ ดู ในรังว่าผมมีหรือเปล่านะครับ บางอันผมมีแต่ผมบางทีผมไม่รู้จักชื่อ นะครับ ยังไงก็ส่งรูปมาในเพจ Facebook ป๊อบอูของเล่นนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ